ผมจะเล่ารองเท้าคู่นี้ยังไงดีมันแบบงงๆใช้แล้วก็งงๆสับสนไปหมดนิดนึงเหมือนกันนะแต่ลองไปฟังดูครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 ลองวิ่งนะครับของรองเท้าวิ่งล่าสุดนะครับจาก On Running นะครับนั่นก็คือคู่นี้เลย On CloudBoomMax นั่นเองนะครับ On CloudBoomMax เนี่ย เอาอันดับแรกเลยนะมันหล่อมากเนาะมันหล่อผมใส่วิ่งแบบติดต่อกันหลายครั้งแล้วเนี่ยเพราะว่า มันอยากใส่หน้าตามันดีใส่แล้วรู้สึกแบบมั่นใจใส่ทำทรง <laughs> คำนี้อีกแล้วใส่ทำทรงใส่แล้วมันหล่ออ่ะมันดูดีนะแต่ feeling วิ่งเนี่ย มันยังงงๆอยู่คือวิ่งมาคู่นี้รวมๆน่าจะสัก20กิโลแล้วนะครับวิ่งไกลสุดก็คือ12กิโลประมาณชั่วโมงเกือบครึ่งอ่ะชั่วโมง20มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาได้เฉพาะจุดเฉพาะการใช้งานจริงๆนะครับก็คือตามคอนเซปต์แบรนด์ที่เขาระบุไว้เลยจริงๆนะครับก็คือเหมาะกับ การวิ่งมาราธอนที่ใช้เวลา4ชั่วโมงขึ้นไปก็คือเป็นรองเท้า super shoe ผมยังเน้นอยู่นะว่าแบรนด์เขาบอกว่าเป็น super shoe เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ Cloudboom เนาะ Cloudboom ในตระกูลของ On Running เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Cloudboom Echo Cloudboom Stride นะครับแล้วก็มาถึง Cloudboom Max เนี่ยเพราะนั้นในชื่อคำว่า Cloudboom ก็คือเป็น line up ของรองเท้า Super Shoe On Running นั่นเองนะครับแต่โอเคถ้าเราดูสเปคหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโฟมที่มี2ประเภทนะครับเป็นโฟม2แบบนะครับแผ่นจะเป็นไนลอนไฟเบอร์กลาสเนี่ยบางทีเราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยนี่มันเป็น super trainer หรือเปล่านะครับในแง่ที่เราเข้าใจกันเนาะแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่า On เขาบอกว่าเป็น super shoe super shoe ก็ super shoe แล้วกันนะครับอ่ะไปเล่า feeling แล้วกันเนาะ feeling เริ่มจากความมั่นคงก่อนนะครับความมั่นคงบอกได้เลยว่าสุด คู่นี้คือนิ่งมากนะครับอย่างที่ผมเคย unbox ไว้แล้วนะครับก็คือตัว CloudBoom Max เนี่ยเขาใช้โฟม2ประเภทนะครับด้านบนเป็นตัว Helion HF นะครับที่เป็นนุ่มนุ่มเลยเป็นตัว PEBA นะครับเป็นตัว PEBA ก็คือมีความนุ่มเด้งนะครับส่วนชิ้นล่างเนี่ย ชิ้นล่างขาวๆเนี่ยมันจะเป็นโฟมที่เป็น TPE ซึ่งมีความแน่นแน่นแบบแน่นแข็งเลยอ่ะ แน่นแข็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวางเท้าปุ๊บเนี่ยรองเท้าคู่นี้นะครับมันเลยไม่เกิดอาการแบบยุบยับยุบยับหรือว่าไม่เกิดอาการแบบดิ้นเลยเพราะว่าโฟมที่มันอยู่ใกล้พื้นเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแล้วก็แน่นนะครับ firm มากนะเพราะฉะนั้น ความมั่นคงของ CloudBoom Max ก็คือนิ่มมากๆนิ่งมากๆนะครับสังเกตเดี๋ยวผมแทรกภาพให้ดูใกล้ๆเนาะโฟม2ชั้นเห็นชัดเจนเลยว่าผมไปวิ่งมาประมาณสัก20โลเนี่ย ตัวด้านบนที่เป็น PEBA เนี่ยมันจะเป็นรอยยับยับย่นย่นแล้วนะครับแต่ตัวด้านล่าง ชิ้นโฟมด้านล่างเนี่ยที่อยู่ใกล้พื้นเนี่ยเนียนเหมือนฉีดโบท็อกเลย คือไม่มีรอยยับเลยนะครับ เพราะนั้นแสดงให้เห็นถึงความ firm นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่งผลให้เจ้า CloudBoom Max คู่เนี่ยมีความมั่นคงในการลงเท้ามาก ไม่ว่าจะเดินจะวิ่งช้าวิ่งเร็วคู่นี้นิ่งมากๆจริงๆนะครับ เหมือนรถถังคันหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถือว่ามั่นคงและนิ่งมากๆ feeling การวิ่ง มาถึง feeling การวิ่งนะครับ feeling การเดินก่อนเดินอันดับแรกคือใส่แล้วหล่อ เดินแล้วหล่อ รุ่นนี้หล่อจริงแทบจะเรียกว่าหล่อที่สุดของ On แล้วนะ เท่าที่ผมใส่มาจริง On Running ผมว่าหล่อทุกรุ่นน่ะ แต่ CloudBoom Max มันดีไซน์แบบ ดูเป็นเอกลักษณ์อะบอกไม่ถูก คือสวยอะตัว สัญลักษณ์ตัว On Running ใหญ่ๆนะครับ ด้านในก็มีตัวอักษร On Running แล้วรูปทรงคือดูดีมากนะครับ เพราะนั้นคือใส่แล้วหล่อใส่แล้วมั่นใจนะครับ เวลาใส่เดินเนี่ย ตัวชั้นโฟมนะ feeling คือมันจะเป็นความนุ่มแน่นครับ เป็นความนุ่มแน่นนะ ก็คือเดินปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความแบบสัมผัสที่แบบนิ่ง วางเท้าได้นิ่ง วางเท้าได้เสถียรมั่นคงมากนะครับ ไม่มีอาการยุบยับเลยนะครับ เพราะนั้น คู่รองเท้า feel แบบเนี้ยผมมั่นใจว่า สามารถยืนนานๆได้เดินนานๆได้นะครับ ไม่เหมือนรองเท้าที่อาจจะนุ่มยุบยวบเกินไปที่ feeling ใส่อาจจะรู้สึกสบายนะครับ แต่ว่าเดินไปนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยน่องเมื่อยข้อเท้านะครับ แต่ On Running เนี่ยผมว่ายืนเดินนานๆเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนก็เหมาะครับ เหมาะสำหรับคนที่วิ่ง full แบบ 4 5 6 ชั่วโมงอ่ะยังไงก็ต้องมีเดินอ่ะอย่างตอนผมไปบางแสนเนี่ยก็เดินยับนะ เดินยับเลยเพราะนั้นคู่นี้ถ้าเอาไว้แบบช่วงที่ขาลอยๆ แล้วเดินเนี่ยผมว่าเหมาะเลย เพราะว่ามั่นคงแล้วก็ไม่มีอาการยุบยับหรือว่าไม่ได้กลิ้งไหลจัดๆกลิ้งผลักจัดๆที่ทำให้เท้าเราไม่นิ่งอะครับเพราะนั้นคู่นี้เดินดียืนดีแน่นอนนะครับพอมาถึง feeling การวิ่งวิ่งช้าๆก่อน เริ่มจากการวิ่งช้าๆแบบ pace 7ครึ่ง pace 8เนี่ยผมว่าคู่นี้มันจะดูแบบทื่อๆหน่อย คู่นี้คือจะทื่อๆหน่อยนะครับก็คือลงเท้าปุ๊บมันก็จะไปแบบมันจะไปแบบโฟมมันจะไม่มีชีวิตชีวาโฟมมันจะนิ่งๆทื่อๆดูแห้งๆอ่ะพูดง่ายๆวิ่งช้าๆแบบ7ครึ่ง8แห้งๆแต่มันมีข้อดีครับแต่มันเทครับมันไม่ได้กลิ้งนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเท้าเนี่ยมันเทไหลไปข้างหน้าครับสัมผัสได้เลยว่าพอเราลงกลางเท้าหรือว่าส้นเท้าอ่ะคู่นี้ลงส้นเท้าได้นะอย่างที่ผมบอกว่าส้นเท้ามัน40มิลเนาะแล้วด้านหน้าคือ30ก็คือ drop 10อ่ะสังเกตว่าไอ้ช่วงส้นเนี่ยมันเหมือนเป็นส้นสูงคล้ายๆรองเท้าคัชชูอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งช้าๆครับมัน feel โฟมมันจะทื่อๆนะมันจะแห้งๆเหมือนแบบเฮ้ย รู้สึกแบบ เฮ้ยนี่รองเท้า 9,500 วะแต่พอวิ่งไปจริงๆอ่ะไปเรื่อยๆครับผมก็วิ่งลองประมาณเนี่ย7ครึ่ง8อ่ะมันกลายเป็นว่ารองเท้ามันเทไปข้างหน้าดีครับเป็นรองเท้าที่ transition หรือว่าการส่งตัวไปข้างหน้าทำได้ดีมากเพียงแต่ว่า feeling foam มันจะดูแบบธรรมดาไปหน่อย feeling foam มันไม่ได้แบบฉ่ำๆอ่ะมันแห้งๆเวลาวิ่งช้านะเน้นย้ำก่อนเราคุยกันเรื่องวิ่งช้านะเวลาวิ่งช้ารู้สึกว่า มันแห้งๆ แต่ว่ามันได้เปรียบตรงที่มันไปได้เรื่อยๆครับ เพราะนั้นก็ตอบโจทย์นะ ใครที่จะเอาไปใช้วิ่งยาวๆ วิ่ง full marathon ที่วิ่งช้าๆ วิ่ง pace 7ครึ่ง pace 8เนี่ยผมว่ามันจะเป็นรองเท้าที่แบบ ไม่เค้นไม่คั้น แต่ไม่ยืดยาดไม่อืดอาดครับ มันมีความเทแล้วก็กระดกส่งไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าส้นมันแน่นแล้วก็เวลาวิ่งเนี่ย drop สูงนะครับ มันเป็น drop 10นะ เพราะนั้นมันก็เลยเทไหลไปข้างหน้าแบบชัดเจนเลย เพียงแต่ว่า feel โฟมมัน แห้งไปหน่อย มาถึงลองความเร็วขึ้นมานะครับ เร็วขึ้นมาก็คือ pace สัก6ครึ่งในช่วงย่าน6ถึง7เลยแล้วกันนะครับ 6 2 0 6 3 0 6 4 5เนี่ยมันมีความรู้สึกตอบสนองจากโฟมแล้วนะครับ แล้วบวกกับที่ผมบอกแล้วว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มันเทไปข้างหน้าได้ดีครับ มันส่งเท้าไปข้างหน้าได้ดี แล้วพอวิ่งเร็วขึ้น เรามีการ กดเท้าหรือว่ากระทืบเท้าแรงขึ้นเนี่ย โฟม HF นะครับโฟม Helion HF เนี่ยตอบสนองแล้วครับใน pace 6ครึ่ง pace 7ต้องไม่เกิน 7 นะ pace 6ถึง6ครึ่งเนี่ยตอบสนองแล้ว รู้สึกได้เลยว่ามันมีความเด้งแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวแผ่นเนี่ยแผ่นที่เป็น Speedboard นะครับแผ่น Speedboard ที่เป็นไนลอนไฟเบอร์กลาสเนี่ยมีการงอแล้วผลักตัวส่งออกไปแบบรู้สึกได้จริงๆนะครับจากที่วิ่งช้าๆ7ครึ่ง8 pace 7 7ครึ่ง8เนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันแห้งๆไม่มีชีวิตชีวาทื่อๆเนี่ยพอวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อย pace 6ต้นๆ pace 6ครึ่งเนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่าทั้งโฟมและแผ่นทำงานและ ทำงานในย่านนี้ครับบอกเลยว่าวิ่งช้าไม่ทำงาน วิ่งช้าเนี่ยอาศัยรูปทรงของรองเท้าอย่างเดียวครับแต่พอเพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ย ตัวโฟมตัวแผ่นมาตอบสนองแล้ว แล้วก็ทำได้ดีครับทำได้ดีก็คือมันไปแบบ smooth แล้วก็นิ่งมากนะครับสามารถควบคุม pace ได้นิ่งเลยกับเจ้า On Running On CloudBoom Max คู่นี้นะครับก็คือนิ่งมากๆนะครับโดยเฉพาะผมลองอัดเพิ่มความเร็วดูครับความเร็วเป็นแบบ pace ต่ำ6อ่ะ pace 5ครึ่ง pace 5ต้น5ครึ่ง5 4 5คือผมว่ามันน่าจะเป็น pace ที่เหมาะกับคู่นี้ด้วยนะเผลอๆมันคือ super shoe จริงๆอ่ะเพราะว่าพอวิ่งเร็วขึ้นมาปุ๊บในย่านแบบ pace 5ต้นๆ5ครึ่งเนี่ย เด้งเลย คู่นี้รู้สึกได้เลยว่าโฟมเด้งเลย <laughs> คือปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะครับจากที่วิ่งช้าไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกได้ถึงความยุบนิดเดียวแล้วก็เด้งนะครับแต่พอวิ่ง pace แบบไม่เกิน6อ่ะ pace แบบเรียกว่าเร็วกว่า6อ่ะแบบ pace 5ครึ่ง5 4 5หรือ5ต้นเนี่ยตอบสนองได้ดีมากต้องบอกกันเลยว่าเฮ้ย โอเคมันอาจจะไม่ได้แบบเท่ากับพวกรองเท้าที่เป็นแผ่น carbon plate นะครับแต่จะบอกว่า CloudBoom Max เนี่ยเร่งสนุกเร่งมันเฉยเลยแล้วก็นิ่งด้วยความดีงามของมันก็คือแบบพอเราไปถึงความเร็วนั้นแล้วอ่ะแบบสมมุติว่าวิ่ง pace 5ครึ่ง5 4 5เนี่ยมันนิ่งเลยครับมันนิ่งมันสามารถควบคุม pace ได้นิ่งนะครับรอบขาก็ถือว่าทำได้ดีนะรอบขาเนี่ยมันไม่ได้ปั่นซิไม่ได้ปั่นรอบขาเร็วมากครับรองเท้ามันเป็นแนวผมว่ากดแล้วก็เด้งอะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่มัน smooth ส่งเท้า transition มันลงดีอะมันลงดีมันก็เลยแบบ ความเร็วหรือว่า pace รอบขามันก็เลยนิ่งไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะนั้น พอวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่อยแบบสมฉายา Super Shoe for everyone สักทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ผมว่า ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยน่าจะทำได้ดีก็คือ pace 6ครึ่งไป ตั้งแต่ 630 แล้วก็เร็วกว่านั้นขึ้นไปเนี่ยทำได้ดีหมด ส่วนถ้าจะซิ่งกว่านั้นเป็น pace 4 4ครึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำหนักอาจจะเริ่มมีผลละลองเหมือนกัน ลอง pace 4ครึ่งประมาณสั้นๆ 4-500 เมตรเนี่ยผมรู้สึกว่าเร่งได้ครับหวดได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่น้ำหนักมันประมาณ 285 กรัมเนี่ยมันก็อาจจะมีผลต่อการยกเท้าดีดเท้า สู้พวกรองเท้าที่น้ำหนัก 200 200 ต้นๆ ไม่ได้นั่นเองนะครับกับเจ้า On Cloud Boom Max คู่นี้นั่นเองนะครับ มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจนะครับ แน่นอน ก็ต้องพูดอีกอะ มันหล่อเว้ย มันหล่อจริง อ่ะดูดิ แค่นั้นไหมใส่แล้วดูดีอ่ะ เราไม่ได้ว่ามันแบบเรื่องราคาก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะเป็นข้อที่ผมไม่ชอบแน่ๆ แต่เราดูที่การดีไซน์ออกแบบสิครับ มันสวยอ่ะ แล้วก็งานเนี้ยบเหมือนเดิมนะครับ ผมเจอพี่ๆเพื่อนๆมีคอมเมนต์มานะว่า On หลังๆเนี่ยรู้สึกว่างานเย็บงานกาวไม่เรียบร้อย แต่ผมได้มา 2 คู่หลังสุดนะครับ ก็คือตัวนี้ CloudBoom Max แล้วก็ Monster Void เนี่ยผมรู้สึกว่าก็ยังเนี้ยบเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคมากๆนะครับ เพราะนั้นก็อันดับแรกหน้าตาดีแล้วก็งานประกอบแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อะไรเนี่ยคือเนี้ยบเหมือนเดิมสำหรับเจ้า On Cloud Boom Max นะครับก็ต่อไปที่ชอบก็คือเรื่องความมั่นคงครับ ความมั่นคงเนี่ย ถามว่าอาการเท้าล้มมีไหมมีบิดครับมีบิดคือผมพยายามไล่เชือกดึงแล้วนะแต่ก็คือมันไม่ได้ล้มจากตัวโฟมครับมันมีบิดนิดหน่อยนะครับจากตัว upper ที่มันแบบ ตัวเท้าอ่ะupper นิดนึงแต่ว่าเวลาลงเท้าเนี่ยจะบอกว่ามันนิ่งครับ มันนิ่งเลยคนเท้าล้มเนี่ยผมว่าใส่อะไรก็ล้มถ้าไม่ใช่รองเท้าที่แบบเป็น support สำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกว่ามั่นคงมีอาการบิดของข้อเท้าแหละแต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้รู้สึกว่าปวดเมื่อยอะไรเลยนะครับก็ถือว่ามั่นคงดีมากๆต้องบอกกันเลยว่าเป็นรองเท้าถ้าจะพูดว่าเป็น super shoe ก็ได้หรือว่าเราจะเข้าใจว่ามันเป็น super trainer เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้า super shoe super trainer ที่มั่นคงเป็นเบอร์ต้นๆเลยกับเจ้า On Running Cloudboom Max คู่นี้นะโอ้จะ On Running ตลอดเลยนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือผมชอบ upper นะ upper เนี่ยผมวิ่งประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งนะรวม warm อะไรก็เกินชั่วโมงครึ่งเนี่ยรู้สึกว่าระบายอากาศได้ดีแต่ไม่ได้ดีแบบโปร่งมากนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะเป็น mesh 2ชั้นเนาะเป็น mesh 2ชั้นนะครับแต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มองด้วยตาเนี่ยผมรู้สึกว่าแอบมีความกังวลนะว่าเวลาวิ่งยาวๆวิ่งนานๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการระบายอากาศหรือเปล่า ปรากฏว่าทำได้ดีกว่าที่คิด มันอาจจะไม่ดีเท่าพวกรองเท้า super shoe นะครับที่เป็น upper พิเศษ upper ชั้นเดียวบางๆตะข่ายโปร่งๆอ่ะแต่ถ้านับว่ามันเป็น mesh ตะข่าย 2 ชั้นด้วยนะ ถือว่าระบายอากาศได้ดี ผมไม่เจออาการร้อนเท้า ไม่เจออาการร้อนฝ่าเท้าเลย เพราะฉะนั้นการระบายอากาศของ On CloudBoomMax ถือว่าทำได้ดีเลยนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือความกระชับครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่รู้สึกว่าปลอดภัย จริงปลอดภัยมากนะครับ ก็คือใส่ปุ๊บเนี่ยข้อเท้า support โคตรดีเลย support แบบล็อกข้อเท้าอยู่มาก นิ่งมากคือเรียกได้ว่าเหมาะกับการวิ่งยาวๆอ่ะอย่างที่บอกว่าเป็นรองเท้าสำหรับมาราธอน 4 ชั่วโมงขึ้นไป 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ยเหมาะเลย เพราะว่า support รอบข้อเท้าได้ดีมาก ตัวฟองน้ำเนี่ยบูหนาพอๆกับรองเท้า Max Cushioning รองเท้า support เลยนะ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการ support ข้อเท้าเลยนะครับ เป็นการล็อกกระชับข้อเท้า support ข้อเท้าแล้วก็เท้าเนี่ยอยู่ภายในรองเท้าได้นิ่งจริงๆนะครับกับเจ้า On CloudBoomMax คู่นี้นะครับ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือ เป็นรองเท้าที่ transition หรือว่าเป็นรองเท้าที่มันส่งถ่ายกำลังเปลี่ยนความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆ ต้องบอกก่อนเลย คือสวนทางกับตัวโฟมนะ ตัวโฟมบอกเลยว่าเวลาวิ่งช้าๆเนี่ยไม่ได้มีความเด้งไม่ได้มีความอะไรเลย พูดง่ายๆว่าวิ่ง 7 ครึ่งวิ่ง 8 เนี่ย ผมรู้สึกว่าโฟมธรรมดามากนะครับ แต่มันได้เรื่อง transition หรือว่าการส่งเท้า การเปลี่ยนเกียร์ การทิ่มเทไปข้างหน้าเนี่ยได้ดี มันไม่ได้กลิ้งนะ รองเท้ามันไม่ได้กลิ้งแบบกลุกกลุกกลุกอ่ะแต่มันรู้สึกว่ามันเทไปข้างหน้าจริงๆอ่ะเป็นรองเท้าที่แบบ นุ่มแน่นเทอ่ะต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะงั้นมันเลยทำให้การวิ่งเนี่ย ตัวเรามันจะถูกผลักส่งไปข้างหน้าแล้วก็smooth ด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นตัวแบบลักษณะรองเท้ามันพาเราแบบ lean อ่ะพาเรา forward ไปข้างหน้าได้อย่างนิ่งแล้วก็ไปได้เร็วด้วยนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือ โฟมครับ จากที่วิ่งช้าๆก่อนนะ แยกก่อนนะ วิ่งช้าๆเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่มีอะไร แต่พอวิ่งเร็วขึ้นมาอย่างเช่น pace แบบ5ครึ่ง pace 6 6ครึ่งเอาแค่นี้ก่อน โฟมตอบสนองดีมากครับ เพราะว่า Helion SF ก็คือเป็นโฟมที่อยู่ในตัว Cloudboom Strike นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆ แต่ Cloudboom Strike มันเป็น HF ทั้งก้อนทั้งแผ่นเลยนะครับ ทั้งก้อนโฟมเนี่ยเป็น HF หมด แต่ตัวเนี้ยมี 2 แบบนะครับ เพราะนั้นแน่นอน Helion SF ก็เป็นโฟมที่นุ่มเด้งเป็น PEBA นะครับ เมื่อเราวิ่งด้วยความเร็วที่เหมาะสมกับเขาเนี่ยในมุมผมนะ ผมรู้สึกว่าต้องวิ่งเร็วตั้งแต่ 6 ครึ่งขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าโฟมเด้ง ตอบสนองได้ดีเลย คือนุ่มเด้งแล้วก็แบบวิ่งสนุกอะ่ะ จากวิ่งช้าผมบอกเลยว่าวิ่งช้าเนี่ยรู้สึกว่า support ปลอดภัยนะ support ปลอดภัย แต่พอวิ่งกลางๆไปถึงเร็วขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าวิ่งสนุกครับ รองเท้าคู่นี้กลายเป็นความสนุกแล้วก็ความปลอดภัยก็ยังคงอยู่นะ เพราะฉะนั้นนี่คือรองเท้าที่แบบวิ่งมันชอบโฟม Helion SF เนี่ยผมชอบมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ ข้อต่อไปที่ชอบ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆกับรองเท้า On นะครับก็คือตัวยาง แต่ยางของ CloudBoom Max ทำได้ดีครับ คือเกาะถนนได้ดีนะ โอเคมันอาจจะแบบไม่ได้เท่ากับพวกหลายๆ รุ่นที่แบบเทพๆ อย่างพวก Light Traction Continental ใน Adidas อย่าง Puma Grip นะครับ อย่าง ASICS Grip พวกเนี้ยพวกนั้นเอาอยู่จริงๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับถือว่าทำได้ดีครับ เกาะได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือผมว่ามันดูทนขึ้นด้วยอ่ะเพราะว่ามันให้มาหนานะครับ มันไม่เหมือนยางของ On ทั่วไปอ่ะ On ในรุ่นก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Monster Hyper Cloud Surfer อะไรต่างๆ Eclipse อะไรพวกเนี้ย ผมรู้สึกว่าใช้ไปไม่นานอ่ะ มันมีรอยสึกแล้วอ่ะของยาง แต่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ายางให้มาหนา เพราะนั้นเรื่องความทนทานก็เอาอยู่แน่นอนนั่นเองนะครับ มาถึงข้อที่ผมไม่ชอบหรือว่าควรตั้งข้อสังเกต จะเรียกได้ว่าไม่ต้องสังเกตก็เห็นแล้วนะครับ อันดับแรกเลยก็คือราคา 9,500 บาท คือต้องบอกก่อนเลยว่าราคามันก็แรงครับ แต่จริงๆ On Running ที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยราคาหลายๆท่านก็มองว่าสูง ส่วนตัวผมก็มองว่าสูงนั่นแหละ แต่ถ้าเทียบกับหน้าตาดีไซน์ความหล่อนะความหล่อความ glam รวมไปถึงคุณภาพด้วยนะ ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคอะเพราะว่าถ้าเรานับว่ามันเป็นรองเท้า super shoe นะครับ Cloud Boom อย่าลืมนะมันชื่อ Cloud Boom ผมก็ถือว่าแบรนด์เขาตั้งมาเป็น super shoe แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในราคาปกติของแบรนด์แล้วกันนะครับ อย่างเช่นณปัจจุบันเนี่ยตัว ASICS ตระกูลโตเกียวก็ 9,200 แล้วเนาะตัว Hoka Cielo X1 เนี่ย 9,990 Rocket X3 9,490 นะครับ อะไรอีกอะ Prime X สตังพูดถึง Prime X ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมทำเปรียบเทียบได้ไหมสองคู่เนี่ยผมว่าเนี่ยแหละมันต้องเปรียบเทียบอันนี้ เปรียบเทียบกันได้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะสองคู่นี้ผมว่าชนกันตรงๆเลย เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะครับ พูดถึงเรื่องราคาต่อนะครับ ราคาหรืออย่าง Adidas ก็ 8,000 หรือว่าเมื่อสักครู่เนี่ย Prime X3 เนี่ยก็ 9,400 เพราะนั้นมันก็จะบอกว่าเป็นราคาทั่วไปของรองเท้า top tier ของปัจจุบันก็ได้อะแต่ผมว่ามันก็ราคามันแรงนะครับอันดับแรก ข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องน้ำหนักครับ น้ำหนัก 285 กรัมเนี่ยผมตกใจนะ คือตอนแรกที่เห็นมันเปิดตัวเนี่ย เห็นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วที่มันมีข่าวแล้วก็เปิดตัวเนี่ย ผมไม่ได้สนใจอะไรเลย ผมดูแค่หน้าตาแล้วก็ตัวสเปคของโฟมที่มันเป็น Helion SF แต่ปรากฏว่าพอได้มาเซอร์ไพรส์เลย ได้มาปุ๊บถือขึ้นมา เฮ้ย หนักจังวะ แล้วเพิ่งไปดูสเปคที่เขารีวิวกันอ่ะ 280 กว่ากรัม ใช่เลย คู่นี้ 9 US 285 กรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ ยิ่งถ้าเรามองว่าเป็น super shoe เนี่ยผมว่าหนักเลยแหละ แต่ถ้ามองเป็น super trainer น้ำหนักมันก็อยู่ใน range ใกล้เคียงกับ Prime X เท่ากันเลย Prime X 3 เท่ากันเลยนะครับ น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ เพราะนั้นโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบรองเท้า ชอบรองเท้าที่น้ำหนักค่อนข้างเบาเนี่ยเมื่อเจอตัวเลข200ปลายๆแต่ว่าเป็นรองเท้าที่เอาไว้แบบทำความเร็วแข่งหรือว่า tempo หน่อยเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันหนักไปวิ่งธรรมดาชั่วโมง10กิโลเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าวิ่งเกินจากเนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำหนักอาจจะเป็นผลกับผมหรือว่าเป็นผลกับเพื่อนหลายๆเป็นผลกับเพื่อนหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้แข็งแรงไม่ได้วิ่งซิ่งวิ่งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงมากเนี่ยน้ำหนักมีผลครับสำหรับผมนะ ถึงแม้ว่าที่ผมบอกอะ transition การส่งมันจะดีอะแต่ยังไงมันก็ยังรู้สึกหน่วงเท้าอยู่ดีมันไม่ได้รู้สึกแบบสบายติดเท้าแบบพวกรองเท้าน้ำหนัก200 200ต้นๆนั่นเองนะ ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกต ไม่รู้ว่าแบบผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะต้องลองดูเพราะว่ารูปเท้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันสิ่งที่ผมเจอก็คือตรงนี้ครับ ตรงบริเวณรอบข้อเท้าเนี่ยมันล็อกข้อเท้าดีนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันสูงขึ้นมาแล้วมันกดตรงตาตุ่มผมด้วยความที่เราเป็นคนเท้าล้มด้วยแหละครับตัวขอบเนี่ยมันสูงขึ้นมาใช่ไหมแต่มันนุ่มนะมันนุ่มแล้วก็วัสดุดีมากนะครับถือว่าเป็นเบาะนุ่มเลยอะแต่เนื่องจากว่ามันสูงขึ้นมาแล้วเท้าผมบิดนึกสภาพครับเวลาเท้าบิดมันเกิดอะไรขึ้นครับบิดอย่างนี้ใช่ไหมพอบิดปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวข้างๆเนี่ยมันก็จะยกขึ้นมาแล้วมันก็จะกดตาตุ่มผมครับซึ่งมันไม่ได้กัด บางรุ่นหลายๆรุ่นกัดนะครับคู่ที่ผมเคยเจอกัดตาตุ่มก็ยังมี SC Elite V3 มี Neosen ก็รู้สึกโดนนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะลักษณะที่มันเป็นอย่างเงี้ยโดนนะครับโดนซึ่ง ผมวิ่ง10กิโลเริ่มรู้สึกแล้วมันก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าผมจะเอาไปไกลกว่านั้นไปมาราธอนจริงๆที่ผมต้องวิ่งประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับกับตรงเนี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าขอบมันกดตะตุ่มผมแต่เชื่อว่าถ้าคนที่เท้าปกติเท้าไม่ได้บิดล้มในที่มันจะแบบรองเท้ามันจะยกขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาแต่อันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวเพราะนั้นคนที่เท้าล้มแบบผมเนี่ยก็ต้อง อาจจะต้องตั้งข้อสังเกตตรงนี้เพราะว่าผมเจอนั่นเองนะครับที่เหลือไม่น่ามีอะไรละข้อสังเกตก็คือราคา แพง 2น้ำหนักคือมีผลเวลาวิ่งยาวผมรู้สึกว่าขาลอยๆเหนื่อยๆแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นภาระนิดหน่อยต้องบอกก่อนเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวิ่งไกลสุดก็ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ยังไปได้อยู่ยังคิดว่าคู่นี้ half ผมไหวนะครับ half ชิวๆแบบ pace 7อย่างเงี้ยผมว่าไปได้นะครับแต่ full marathon กังวล2เรื่องก็คือ1เรื่องน้ำหนัก2ก็คือเรื่องที่ผมบอกว่าคนเท้าล้มเนี่ยมันอาจจะโดนตรงนี้นั่นเองนะครับที่เหลือไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรที่ต้องตั้งข้อสังเกตกับมันเลยกับเจ้า On Cloudboom Max นะก็เผื่อใครที่ สนใจกำลังมองอยู่แต่ว่าเฮ้ยราคามันแพงอ่ะแล้วก็ยังหารีวิวไม่ได้ด้วยก็ลองดูของผมแล้วก็ประกอบการตัดสินใจประกอบพิจารณาดูแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสผมอยากให้ไปลองในช็อปก่อนนะครับก็จะมีที่ M-Lab นะครับทุกสาขามีที่ Super Sport นะครับ Super Sport อาจจะมีบางสาขาก็ลองเช็คไปดูก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายอย่าง Run to Paradise ก็เห็นนำเข้ามาแล้วนะ ถ้ามีโอกาสไปแวะลองสวมก่อนครับ ลองสวมดูแล้วคุณจะรู้ว่าคู่นี้มันใช่หรือเปล่านะครับ แต่ว่า feeling ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยยาวแล้วด้วยเนี่ย เป็นความรู้สึกส่วนตัวซื้อเองใช้เองเจ็บเองนะครับ เพราะนั้นก็นี่คือบทสรุปนะครับของรองเท้าที่เขามีฉายาว่า Super Shoes for Everyone หรือว่ารองเท้า Super Shoe ของนักวิ่งทุกคนนักวิ่งทั่วๆไปนั่นเองกับเจ้า On Cloud Boom Max นะครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีใครมีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนที่เคยใช้งานนะครับ CloudBoomMax ลองมาคอมเมนต์ลองแสดงความคิดเห็นหน่อยครับว่ารู้สึกเหมือนหรือว่าแตกต่างกับผมอย่างไรบ้างกับเจ้าคู่นี้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนี่คือรองเท้าที่ หล่อที่สุดสวยที่สุดปีนี้เลย แต่เวลาวิ่งแล้ว ยังรู้สึกว่างงๆอยู่ว่าทำมาทำไมวะ